ครับถ่าย test ถ่ายขายตัวมอเตอร์เกียร์นี้ให้นะครับ เป็นยี่ห้อMITSUBISHIนะครับ ขนาด 200 วัตต์นะครับ อัตราทด1:10นะครับ อัตราทด1:10นะครับ ทดแล้วหมุนที่ประมาณ 140 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้มีเบรกนะครับ ช่วยจับ จะไม่มีแรงเฉื่อยในการที่เราบิดสวิตช์หรือหยุดนะครับ นี่นะครับเขาจะหยุดทันทีเลยนะครับ ผมต่อสวิตช์ซ้ายขวาให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไปถึงเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ เนี่ย มอเตอร์ 200 วัตต์นะครับ เกียร์อัตราทด1:10ยี่ห้อMITSUBISHIนะครับ ต่อสวิตช์ควบคุมการหมุนการทำงานให้เรียบร้อยเลยนะครับ เป็น 3 ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งกลางหยุดนะครับ แค่ไฟบ้าน 220 โวลต์ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ